ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะคุยเรื่องของ PLC ค่ะ ป้องกันล้ม ป้องกันลืม เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วสำคัญกับสุขภาพอย่างไร มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณ ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอได้ฟังตัวย่อ PLC อันนี้มันคืออะไรเออน่าสิคะคุณหมอคืออะไร
คนจะงงไหมครับ ไม่งงนะ แต่อยากให้ขอสามคำที่จะให้จำได้อะนะ
ค่ะ
พอดีมันเป็นโปรแกรมของที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อื
ที่ได้มีโอกาสให้กรุงเทพมหานครนะครับ
ม
เป็นตัวแทนเข้าไปร่วมโครงการฝึกดูแลผู้สูงอายุ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุนั้นหกล้ม
ค่ะ
และก็ป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุนั้นหลงลืม ด้วยเหตุผลก็คือญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนก็จะทราบว่าญี่ปุ่นมีผู้สูงอายุเยอะมากที่สุดในโลกแล้ว
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้เขาสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วที่อายุเกินหกสิบห้า
เกณฑ์ที่จะบอกว่าเรียกว่าผู้สูงอายุคือต้องหกสิบห้าปี
ที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นนะครับ
ถึงเป็นผู้สูงอายุ
ใช่ครับ ของเรายังหกสิบอยู่ถูกไหม
แต่ของ ของเรานี่หกสิบปีนี่ก็เรียกผู้สูงอายุแล้ว
ครับ ใช่ ของเราหกสิบปีเรียกผู้สูงอายุตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณ
อื
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ม ค่ะ
เขาก็ต้องมีหาวิธีกลยุทธ์มาทำยังไงก็ได้ให้คนผู้สูงอายุเขาแข็งแรงที่สุด
ค่ะ
เพื่อจะได้ไม่เป็นภาระของเมืองเขา เขาก็เลยออกโปรแกรมนี้มาว่าโปรแกรมทำยังไงก็ได้ขอให้ไม่ล้ม
อืม ค่ะ
ขอให้ไม่เป็นเบาหวาน ขอให้ไม่เป็นสมองเสื่อม
อืม
นั้นญี่ปุ่นก็เลยต้องพยายามรีบเอาคนตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปี
ค่ะ
อายุ สี่สิบ นะครับ มาฝึกเลย ไม่ฝึกที่ หกสิบ นะ เพราะอะไรครับ
ค่ะ ทำไมคะคุณหมอ
หกสิบ ช้าเกินไป
มันช้าเกินไป
มาฝึกที่หกสิบ เนี่ย มันเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังเริ่มจะถดถอยแล้วใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
กล้ามเนื้อเริ่มจะไม่ไม่แข็งแรงแล้ว
ค่ะ
งั้นเราต้องฝึกตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปี
อืม
นะครับ เขาฝึกอะไรบ้าง
นั่นสิคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วตอนแรกก็คงสะดุ้งคุณหมอ สี่สิบ เลยคะคุณหมอสี่สิบ
ใช่อายุ สี่สิบ
เลยเหรอครับคุณหมอ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ผม สี่สิบ กว่าแล้ว
อ่าอ่าครับ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเลยทีเดียวฝึกอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับ ให้ฝึกตั้งแต่เรื่องของการออกกำลังกายขา ทำยังไงไม่ให้ล้มก็คือต้องขาต้องแข็งแรงถูกไหมครับ
ต้องแข็งแรงก่อนอา
อ่ากล้ามเนื้อขาเราเนี่ยเขามีวิธีทดสอบง่ายๆนะครับทดลองโดยที่ว่าให้คนเขาอายุ
อืม ยังไงคะคุณหมอ
สี่สิบ ปีเนี่ย
ค่ะ
ลุกจากเก้าอี้ความสูงประมาณ สี่สิบ เซน
อืม
แต่ถ้าเก้าอี้ตัวนี้มันอาจจะประมาณ สี่สิบห้า นะครับ
อาเกินกว่าค่ะ
นะแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็คือจะลุกด้วยขาข้างเดียว
อืม
นะ ถ้าเกิดไปทำที่บ้านเนี่ยต้องระวังนะครับ
คือต้องมี เหรอคะ?
คือไม่ใช่ไปยืนลุกอยู่คนเดียว มันต้องมีคนคอยอยู่อยู่ข้างๆด้วยเผื่อ
เออ คือตอนนี้ที่ ที่คุณผู้ชมดูอยู่นี่คืออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทดลองเองนะ <laughs> ค่ะ
ใช่ครับอย่าเพิ่งทดลอง ต้องหาคนอยู่ด้วยเพราะต้องมีคนมาอยู่ข้างๆ
ค่ะ
เผื่ออะไรครับ
อืมเผื่อล้มใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าเผื่อลุกแล้วเซจะล้มอ่า
เออ
มีคนคอยช่วยประคองไว้หน่อย
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือการทดสอบง่ายๆของเขาทดสอบอยู่อย่างหนึ่งกับอีกอันหนึ่งเขาทดสอบโดยการก้าวขาสองก้าวต่อเนื่องกัน
ค่ะ อืมเดี๋ยวเรามาทำให้ดู
นะครับ อ่าเดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็วัดวัดความยาวว่าก้าวได้ความยาวเท่าไหร่
ค่ะ จะมีคะแนนไหมคะคุณหมอ
มีครับ
มีคะแนนด้วย <chuckles>
ก้าวขาสองก้าวต่อเนื่องกัน แล้วดูว่ายาวเท่าไหร่
อา
เอาไปหารจากส่วนสูง
ส่วนสูงตัวเองเนี่ยแหละ ใช่ไหมคะเออ
ใช่ครับนะ ซึ่ง ถ้ามันได้มากกว่าส่วนสูง
อา
เกิน หนึ่งจุดสาม เท่า
ค่ะ
ก็ถือว่ายังแข็งแรงเพราะก้าวขาได้ยาวมากพอ
อ
นะแต่บางคนถ้าก้าวได้นิดเดียว
ืม
ก็แสดงว่ากล้ามเนื้อขาไม่ได้แข็งแรง
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะก้าวยาวๆได้ อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าเราต้องไปออกกำลังกายขาแล้วนะนะครับ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะคุณหมอคะ
ครับ การทดสอบง่ายๆที่ที่ทางญี่ปุ่นเขาแนะนำนะครับ ก็คือให้หาเก้าอี้หนึ่งตัวนะครับที่ไม่มีล้อ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็สภาพคนที่ที่จะมาเนี่ยก็คือต้องไม่อาจจะสวมใส่รองเท้ากีฬา หรือต้องไม่ใช่ไม่ใช่ส้นสูง
ค่ะ อา
นะครับ แล้วก็นั่งงอเข่าข้างหนึ่งเข้ามานิดนึงนะครับ
ค่ะ
ยกขาข้างหนึ่งลอยขึ้นนะครับ กอดอกนะครับ ต้องมีคนอยู่ด้วย หมายความว่าคนอยู่ด้วยเนี่ยเผื่อเขาเวลาลุกแล้วเขาเซเราจะได้ประคองไว้นะครับ
ค่ะคุณหมอ
ถ้าพร้อมก็ลุกด้วยขาขวาข้างหนึ่งก่อนเลยนะครับ
คุณหมอให้สัญญาณไหมคะ?
อ่ะอ่ะเริ่มเลยครับหนึ่ง สอง สามอึ๊บแล้วก็ค้างไว้สามวินาทีหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ถือว่าโอเคผ่านขาข้างขวายังแข็งแรงดีครับ
ค่ะ ว้าว
ต่อไปขอขาข้างซ้ายนะครับ
สลับนะคะ
ก็งอเข่างอขาข้างซ้ายนิดนึง
อืม
ของขาข้างขวาจะยกขึ้นนะครับ อย่าลืมต้องมีคนคอยช่วยประประกบไว้นิดนึงนะครับเผื่อเซล้มนะครับหนึ่ง
ค่ะ
สอง สามลุก
อึ๊บโอ
โอ้โหเก่งม้ากเก่งมาก
แต่ก็ยังมีเซ ๆ นะคะคุณหมอ <chuckles>
นะหนึ่ง สองสามผ่านนะครับ อย่างนี้ถือว่าคุณมี่กล้ามเนื้อขายังแข็งแรง
โอเคค่ะ
ยังสามารถลุกได้ด้วยขาข้างใดข้างหนึ่งได้นะครับ
ค่ะ อืม
อีกการทดสอบหนึ่งก็คือการก้าวขาต่อเนื่องกันสองก้าวถ้าที่อยู่ที่บ้านเราก็ขีดเส้นไว้ที่พื้นนะขีดเส้นขีดช็อคไว้หน่อยก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะให้เป็นสัญลักษณ์
อ่าว่าเป็นเส้นที่เริ่มต้นนะครับ แล้วเราก็พยายามก้าวสองก้าวต่อเนื่องกันอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บโดยที่เราไม่กระโดดครับก็คือก้าวสองก้าวต่อเนื่องกันไม่และไม่มาหยุดตรงกลางด้วยนะครับ
อา ค่ะ
แล้วก็มีคนคอยช่วยประคองไว้นิดนึงเผื่อเซล้มนะครับ
อืม ค่ะคุณหมอเริ่มเลยได้ไหมคะ?
อ่า อ่าเริ่มเลยครับหนึ่ง สองแล้วก็มายืนหยุดแล้วเราก็ขีดเส้นตรงนี้ไว้
อ้อ
แล้วเราก็มาดูซิว่าความยาวจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้ได้กี่เซนติเมตร
ค่ะ ค่ะ
เอาตัวเลขนั้นมาหารจากส่วนสูงคุณมี่
อืม
ถ้าเกิน หนึ่งจุดสาม
ค่ะ
ก็ถือว่ายังโอเค ยังก้าวได้ยาวพอนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆ
ยังเยี่ยมอยู่ ค่ะ
เป็นการทดสอบง่ายๆครับทำเองได้ที่บ้าน แต่ต้องมีคนคอยอยู่ด้วย
ค่ะ อืม
เพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้กล้ามเนื้อขาเรายังแข็งแรงไหม
ค่ะ
ครับ
ที่วันนี้ที่มี่แต่งตัวอาจจะไม่ได้เหมาะกับการมาเทสต์แบบที่คุณหมอบอก แต่ก็คือทำให้เห็นว่าเราสามารถสวมใส่ชุดแบบนี้ก็สามารถเทสพื้นฐานได้
ได้ครับ ได้ครับ
แต่อย่า อย่างที่บอกเรื่องของรองเท้า อันนี้สำคัญนะคะ
ใช่ครับ ครับ แต่ถ้าวันนี้ผมเลยชวนชวนคนไทยว่าถ้าเราไม่ไม่ต้องทดสอบเลยก็ได้
ค่ะ
นะถ้าเราไม่มีเวลาไม่มีสถานที่ทดสอบ เราฝึกออกกำลังกายตามที่เขาแนะนำเลยก็ได้
มีบอกด้วยใช่ไหมคะ
มีอยู่สองท่าเท่านั้นเอง
อะไรบ้างคะคุณหมอ?
นะครับง่ายๆนะครับท่าที่หนึ่งก็คือการยืนขาเดียว
ค่ะ
นะไม่ใช่ลุกขาเดียวนะยืนฝึกยืนขาเดียวทุกวัน
อา คือยังไงคะคุณหมอเชิญคุณหมอเลยนะคะ
อ่ายกตัวอย่างนะครับ สมมุติอย่างนี้นะ
ค่ะ
เราอาจจะมีเก้าอี้อยู่ข้างๆเราก็ได้นะครับแล้วเราก็ยืนขาเดียวอย่างนี้ยกขาข้างหนึ่งขึ้นมาสักประมาณห้าเซน
อืม เดียวแบบนี้ ค่ะ
แล้วก็ค้างไว้ นะครับใครไม่แข็งแรงก็หาโต๊ะเก้าอี้จับไว้นิดนึง
ค่ะ
นะครับให้ได้หนึ่งนาที
อืม จับเวลา
นะ ข้างละหนึ่งนาที
ค่ะ
นะครับ อันนี้ข้อควรระวังคือคนที่ปวดเข่าอยู่แค่นั้นเอง
ค่ะ
ใครที่ปวดเข่าอยู่เข่าบวมอักเสบก็อย่าเพิ่งทำท่านี้
อืม
นะครับนะนี่คือท่าที่หนึ่ง
ค่ะ ท่าที่หนึ่งค่ะ
ท่าที่สองคือท่าสควอตทำห้าครั้งโดยการยืนกางขาให้เท่ากับหัวไหล่
ค่ะ อืม
นะเปิดปลายเท้านิดนึงแล้วก็ยื่นมือไปข้างหน้าแล้วค่อยๆย่อเหมือนเรากำลังจะหย่อนก้นลงนั่งเก้าอี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ลงไม่นั่ง
อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆขึ้น
เป็นจังหวะ
อ่าช้าๆนะครับ
นะคะ ช้า ๆ
แล้วตอนลงก็นับนับในใจก็ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับแล้วก็ค้างไว้
อืม
แล้วก็ห้า หก เจ็ด แปด
ค่ะ
นะตอนขึ้นมาไม่ต้องขึ้นจนสุด ลองดูนะครับเข่าจะไม่เลยปลายเท้าเพราะถ้าเข่าเลยปลายเท้าอย่างนี้จะปวดเข่า
อืม ค่ะ
และไม่ได้ประโยชน์ ครับอันนี้คือเรื่องของการป้องกันหกล้มส่วนป้องกันลืมเนี่ยเขาเน้นทำในกลุ่มเวลาสมมติ
อืม
คนไทยก็ส่วนใหญ่ก็รวมกลุ่มกันทำอะไรบ้างครับ
<chuckles> คุณหมอจะให้บอกตรง ๆ หรือยังไงดี <laughs> เมาท์กันคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบ
<laughs> ก็ อาเมาส์ คุยกันอ่า อ่าการรวมกลุ่มกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้ารวมกลุ่มแล้วจะต้องควรจะต้องมีอะไรที่นอกเหนือจากที่เราพูดคุยเล่นๆ
อืม ค่ะ อา ยังไงคะ
เช่นเป็นคำถาม
คำถาม
อ่าแต่ให้คำถามให้คุยกันตอบกันในวงอ่ะ
ค่ะเหมือนเป็นการฝึกเหรอคะคุณหมอ
นะ ใช่ฝึกสมอง
เออ
อ่าแต่
คำถามเป็นแบบไหนคะ?
อ่ายกตัวอย่างคุณมี่ต้องต้องพร้อมเลยนะ <laughs> นี่เราไม่ได้เตรียมเลยนะ
<laughs> ยิงเลยใช่ไหมยิงคำถาม
แต่คุณคุณมี่ต้องทำท่า ทำท่าเดินด้วยอ่า
เหรอคะ ในขณะที่นั่งนี่เหรอคะคุณหมอ
ใช่ครับเพราะว่าอะไร
เพราะ
ต้องการให้ร่างกายขยับ
เออ
ออกกำลังกายไปด้วย
ค่ะ
และเดี๋ยวสมองต้อง
ต้องตอบคำถามอ๋อ
คิดไปด้วยอ่านะ
จะได้ทำงานไป
ใช
ไปด้วยกัน
่ใช่ใช่ครับ
อ่า คุณผู้ชมมาดูว่ามี่จะตอบได้หรือเปล่า
อ่า คุณมี่ตั้งคำถามก็ยังได้นะอ่าสมมุติผมตั้งก่อนแล้วกัน
อ๋อ เหรอคะคุณหมอ อา
บอกชื่อดอกไม้ครับ
ดอกไม้ ดอกรักค่ะ
อ่าแล้วผมก็ต้องสลับไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ เหรอคะมิ
อ่าก็เป็นดาวเรือง
กุหลาบ
บานไม่รู้โรย
<chuckles> เอ่อ ทานตะวัน
เอ่อดอกเข็ม
โอเค พุดซ้อน
พุทธรักษาสนุกมากนั่งล้อมวงกันทำ
<chuckles> ค่ะ
งั้นในชมรมผู้สูงอายุของประเทศไทยก็สามารถเอาอันนี้ไปใช้ในกิจกรรมได้ทุกครั้งที่เจอกันคนนำกลุ่มก็ต้องเปลี่ยนโจทย์ไปเรื่อยๆแต่ขอให้สนุกสนานและมีการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยแล้วก็ได้มีการพูดคุยตอบคำถามด้วยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมาก ๆ เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม